นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าของตลาดนัดโคกระบือบ้านห้วยท่างอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ เช้าวันศุกร์ที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง เอ่อความคาดหมายผมตอนแรกผมนึกว่าจะไม่คึกคักเพราะว่าเป็น นัดแรกหลังสัปดาห์ ออกพรรษานะครับก็คิดว่า อาจจะมีวัวควายเข้าตลาดไม่เยอะที่ไหนได้ครับดูแล้วกันฮะในช่วงเวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนี้แบบนี้แล้วครับ ก็ เดี๋ยวนี้ เอ่อก็แปลว่าตลาดนี้มันก็น่าจะ มีเรียกเรียกว่าอะไรฮะยืนทรงได้แล้วเนาะ มีชาวบ้านมีอะไรเข้ามาซื้อหากันตลอดแล้วก็ดีครับดีฮะตลาดเล็กๆแบบนี้จะได้อยู่ได้ก็เชิญชวน ท่านใดที่ชอบแนวตลาดแนวไทยบ้านไทยบ้านก็ ตลาดห้วยท่างนั้นอยู่เลยจากตัวเมืองน่านขึ้นมาทางเหนืออีกหกสิบกว่ากิโลเมตรนะครับประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรแล้วก็ เป็นตลาดเล็กที่วัวควายเข้าไม่เยอะนะครับเปิดทุกวันศุกร์พี่น้องท่านใดสนใจ ตลาดเล็กๆแบบนี้ก็เชิญชวนครับผม เอาละทุกท่านตามพี่น้องไปดูนัดแรกหลังออกพรรษาตลาดห้วยท่างอำเภอปัวจังหวัดน่านกันครับ วันนี้พี่ต้อมจะเปิดรายการด้วยวัวที่ผูกกินหญ้าอยู่หน้าตลาดนี้นะครับ เป็นวัวของน้องบิ๊กบ้านดอนมูลอำเภอท่างผาเป็นนายฮ้อยรุ่นใหม่ครับเป็น เด็กหนุ่มเดี๋ยวนี้คนหนุ่มคนสาวก็เข้ามา ในวงการวัวเป็นพ่อค้าแม่ขายเป็นนายฮ้อยกันเยอะนะครับนี่วัวสไตล์ภาคเหนือตอนบนก็จะประมาณนี้ แต่แม่เนี่ยยังแจ่มเนาะหุ่นเขาดูฮะ ลึกหนาได้ส่วนเลยสูงประมาณสัก เมตรสามสิบนะครับแม่เขานะครับน่าจะสักสองลูกแบบนี้นะ อันนี้ผมกะเองนะครับลูกตัวเมีย น้องบิ๊กเปิดไว้นะครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทอ้าว ก็ ราคานี้ก็คงจะต้องต่อแต่ว่าแม่เขาโอเคนะ อ่านี่ ทาง หลาย หลายท่านทางอีสานโทรมาหาผมว่าที่บ้านพี่ต้อมที่หนองบัวลำพูเนี่ยก็ เลี้ยงแบบ เอ่อเดี๋ยวนี้มีแต่บาร์มันแดงกันหมดแล้วนะครับทางทางเหนือเรานี่ยังแบบ เรียกว่ายังไงฮะ ยังไม่เหมือนทางโน้นครับยังมีแบบเนี้ยยังแบบนี้ยังอยู่เยอะฮะวัวแม่ไทยใหญ่หรือว่าลูกเป็นลูกผสมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ มันเป็นไปตามสภาพพื้นที่พี่น้อง น้องบิ๊กบ้านดอนมูลเปิดคู่แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับแม่เมตรสามสิบเมตรสามสิบขึ้นด้วยนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทราคาให้ต่อลองโทรหาน้องเขาดูครับ วันนี้มีคู่แม่ลูกมาแต่เช้ากันเยอะเลยนะครับเอาผมดูคู่นี้ฮะนายฮ้อยกำลังต่อกันผมขอถ่าย ราคานี้โอ้โห ราคานี้ดูฮะแม่เนี้ย แม่นี้อาจจะ อาจจะโทรมหน่อยนะครับวัวพี่สมบัติบ้านสร้อยฟ้าอำเภอเชียงคางแม่ก็เป็นลูกผสมหน้างามนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูลูกอืม ถ่ายมุม ได้ประมาณนี้ลูกตัวเมียด้วย ลูกตัวเมียด้วยนะครับหมื่นสอง หมื่นสองแต่หลังผมนี่ให้ราคากันหมื่นเดียว ลูกน่ะแจ่มมากอุ้ยจะทำไงให้เห็นหน้าลูกเนี่ย เนี่ยดูฮะดูลูกเขา เอาตอนนี้ อืมอืมอืมคงจะจบแล้วล่ะครับนี่ฮะนี่ฮะ อืม คู่แม่ลูกลูกตัวเมียอย่างแจ่ม จบกันที่หมื่นหนึ่งพัน จบไหม รับเงินนับแล้วครับเรียบร้อยโอ้โหคู่แม่ลูกลูกตัวเมียอย่างแจ่มครับ เนี่ย ดูฮะ ดู โอ้โห ราคาวัวภาคเหนือนี่ไม่ไปไหนจริงๆอ่ะเอา ไม่ทันได้นั่นนะเนี่ยเจ้าของวัวพี่สมบัติขายไปแล้วนะครับทุกท่าน อืมเรียบร้อย โอ้โหวันนี้มีคู่แม่ลูกเข้าตลาดเยอะเลยครับแม่ผมก็ดีครับยินดีเลยเพราะว่าอยากจะให้อยากจะให้มีสายเลี้ยงเยอะๆด้วยนะครับวัวในพื้นที่ก็ลดจำนวนลงเยอะมาก เอ่อคู่นั้น คู่นั้นอ่ะคู่แม่ลูก คู่แม่ลูกลูกเป็น ลูกผสมนะครับแม่เป็นไทยกลาง ลูกตัวผู้ พ่อหนันบ้านหนองแดงเปิดหมื่นพันครับคู่นั้นนะ ส่วนแม่เดี่ยวแม่เนี้ยวัวเจ้าของเดียวกันพ่อเขาเปิด เจ็ดพันห้าร้อย บาท เจ็ดพันห้าร้อย บาทสูงประมาณเมตรยี่สิบห้าผอมอยู่ตัวนี้นะ แต่คู่นั้นนี่โหแจ่มเลย อืมเนี่ยหมื่นพันทุกท่าน เป็นสไตล์วัวของ ของภาคเหนือนี่นี่คู่แม่ลูกแบบนี้นะ ภาคเหนือเราก็จะเลี้ยงดั้งเดิมก็จะเป็นแม่ไทยกลางไทยใหญ่แล้วก็ หลายปีก่อนก็มีการนำพ่อพันธุ์ดีๆจากทางอีสานขึ้นมาแล้วก็ลูกออกมาก็จะเป็นลูกผสมแจ่มๆแบบนี้นี่ลูกตัวผู้นะครับ พ่อหนันบ้านหนองแดงเปิด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทอ้าวแล้วก็ตัวนั้นครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเจ้าของเดียวกันครับ เสน่ห์ของ ตลาดห้วยท่างนี้อยู่แบบนี้ฮะนี่นี่แบบนี้ เออพื้นพื้น พื้นพื้นภาคเหนือตอนบน ตัวสักกี่พันครับแบบนี้ นี่ว่า พ่อสงบ้านศพกรอำเภอเชียงกลางตัวนั้นเป็นเล่ไทยตัวนี้เป็น พื้นแท้เนี่ย พ่อสงตัวละ หกพันสอง ตัวนู้น หกพันเจ็ด อ่ะทุกท่านได้ยินพร้อมกันแบบนี้ หกพันสองร้อย บาทแม่สาว แม่สาว <laughs> ชอบถ่ายเนาะแบบนี้เนาะส่วนตัว นั่นอืมตาขึงเลย หกพันเจ็ดร้อย บาทตัวนั้นเป็นเล่เล่ไทยงามอยู่นะหุ่นเขาแต่ผอม นี่ดู ใช้ได้อยู่นะทุกท่านเนาะหุ่นเขานะ ราคาก็ต้องต่อพอสมควรเอ้า งัวสองตัวพ่อส่งบ้านศพกรนะครับตัวดิ้นดิ้นอยู่นี่ หกพันสองร้อย บาทส่วนตัวนู้น หกพันเจ็ดร้อย บาทสูงเท่าๆกันที่เมตรสิบห้าเซนนะครับผู้ตัวแม่ตัวครับ พ่อชาติบ้านดอนแก้วตำบลเจดีชัยดูฮะราคาวัวเมืองเหนือไม่ขยับเลยแล้วก็ แม่หลังออกพรรษาเขียวอ่อนๆด้วยนะ วันนี้ท่านมาสามตัวนี้ เจ้าตัวดิ้นนี่ผู้หนุ่มสูงประมาณเมตรสิบห้านี่หมื่นหนึ่งแต่คู่น่าสนใจคู่นี้ ราคาสองตัวนะครับมีแม่นางตัวใหญ่นะเมตรยี่สิบกับ เจ้าตัวถุยนี้ก็ผอมอยู่ทั้งคู่นะครับแต่ว่าคู่นี้เปิดหมื่นสามตัวหกพันห้า โอ้โห <laughs> แม่สาวหนึ่งตัวกับแม่นางหนึ่งตัวนะฮะงัวไทยเรา ก็ผอมหน่อยแต่ราคานี้นะครับหมื่นสามพันบาทแหม เอาตัวนี้หมื่นหนึ่งนี่ พ่อชาติท่านนี้ครับพ่อชาติท่านนี้วันนี้ดูคนเยอะทุกท่านโอ้โหเยอะมากเอา หมื่นสามกับหมื่นพันเอาหมื่นหมื่นท้วนกับหมื่นสาม ลองโทรหาพ่อชาติพิกัดท่านอยู่บ้านดอนแก้วตำบลเจดีย์ชัยอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ ควายของทางสกลฟาร์มบ้านภูแหนวังทองอำเภอเชียงกลาง พี่กลท่านจะไปซื้อเอ่อควายที่กาดบัญชาติมาขายที่นี่นะครับว่าวันอังคารผมเจอที่ กาดประหาดก็เยอะนะครับวันนี้เหลือสองตัวเหลือสามตัวทุกท่านดูดิ ขายดีเลยควายอีสานผอมๆแบบนี้ ผอมๆแบบนี้ท่านเปิด เก้าพัน แต่เขียงให้ เจ็ดพัน <laughs> ยังไม่ได้ขายกันตัวนี้นะ แต่เคี้ยวเอื้องดีนะเคี้ยวเอื้องดีอยู่ครับ เก้าพัน ส่วนตัวผู้หนุ่ม ตัวแรกนี่เป็นแม่แม่นางนะครับอีผอมนี่นะส่วนตัวผู้หนุ่มตัวนี้สูงเท่าๆกันประมาณเมตรยี่สิบอันนี้หมื่นห้า หมื่นห้า เอ่อโน่นตัวหนึ่งนะปลูกอยู่ไกลเลยหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ควายอีสานนี่ขยับอย่างแบบ ขยับแบบเห็นๆเลยขยับแรงกว่าวัวอีกต่างหากนะครับควาย แม่ เหมือนทางเบียดเขาจะเข้ามาจัดควายซะเยอะพังดูอย่างนี้เนาะเก้าพันกับหมื่นห้า สี่แยกบ้านบางทองอำเภอเชียงกลางพี่กลนะครับแล้วก็วันอาทิตย์นี้ก็เจอพี่กลที่กาดบ้านชาติเหมือนเดิมครับ อุ้ยของงามเลยครับคู่นี้วัวพี่แทนบ้านมอน วัวพี่แทนบ้านมอนตำบลวรนครอำเภอปัวนะครับ เออ แม่น่าเสียดายตัวขวามือเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยที่หันมาชำเลืองมองดูพวกเราเนี่ยครับขายไปแล้วหมื่นสามแต่ขายเข้าเขียงนะครับ เป็นแม่เล่แบบ ผมว่าเนอะ แสงแดดส่องก็ ฝั่งนี้สียิ่งสวยเลยคันนี้ ขายไปหมื่นสาม แต่ตัวนี้ยังอยู่ตัวนี้ก็สวยนะครับตัวนี้ผมว่าเกินเมตรยี่สิบห้านะ เนี่ยตัวน้ำตาลก็เป็นลูกผสม เล่มั่นของแท้เลยเนี่ย อันนี้เก้าพันห้าเองอะราคาเปิดอะ ตัวนี้นะ วัวแม่สาววัยวัยพร้อมผสมเนี่ยเก้าพันห้าเองอะตัวนี้ขายไปหมื่นสาม เข้าเขียง เอาประจันหน้ากันอยู่นี่เหลือเฉพาะตัวซ้ายมือตัวเดียวพี่แทนบ้านมอนนะครับ เก้าพันห้าร้อยบาท โอ้ย เนี่ยดู เปิดแม่เปิดได้แบบ ราคาแบบราคาเมืองเหนือไม่ขึ้นหรอครับราคาวัวนี่นี่พี่แทนอยู่นี่ เจ้าของวัว ตัวนั้นขายไปหมื่นสามเข้าเขียง พี่แทนมาสองตัวเหรอ พี่แทนมาสองตัวราคาให้ต่ออยู่นะครับเอาลองโทรหาท่านดูราคานี้ผมเชียร์ได้เลยเนี่ยราคาแบบนี้นะ วันนี้ควายก็เข้าตลาดพอสมควรนะครับกาดเล็กๆแล้วมีควายเข้าแบบนี้ถือว่าถือว่าเยอะแล้วฮะนี่อันนี้ที่ อยู่ ด้านหน้าทุกท่านที่เป็นควายสองเจ้านะครับเจ้าแรกนี่นี่น้ำหมักบ้านหนองบ้าอำเภอท่างผาท่านเปิดนะครับ เป็นแม่สาวอยู่ สามตัว แม่สาวสามตัวนี้นะครับนี่ นอนตมมา เอ่อตัวละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับราคาเดียวกันเลยส่วน แม่นางที่เห็นแต่หน้านี่อันนี้ หมื่นพันห้าร้อย หมื่นพันห้าร้อย สีสันได้เลยนี่ นั่นตัวนั้นนะครับ หมื่นพันห้าร้อย ประมาณสักเมตรยี่สิบตัวนั้นนะ ไอ้สามตัวนี้ตัว เก้าพันห้าร้อย เป็นแม่สาว นี่นี่นี่ อ่าท่านใดหาควายในสไตล์เลี้ยงในพื้นที่นะครับไม่ใช่ควายที่นำมาจากภาคอื่นก็ ต้องเป็นน้ำหมัก เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ท่านไว้นะครับท่านอยู่บ้านวังว้าอำเภอท่างผานะชอบชอบควายเส้นนี้ตัวเดียวก็ขายนะครับตัวเดียวก็ขายนี่น้ำหมักคนนี้ ลองแล้วก็น้ำหมักก็มีรถวิ่งส่งให้ท่านด้วยนะครับท่านใด สนใจก็ลองโทรหาท่านดูครับ พี่งัดบ้านแหนตำบลผาตองอำเภอท่างผาแม่มีเล่ไม่ไม่เคยขาดเลยพี่งัดเพราะว่าเมื่อก่อนพื้นที่แถวนั้นเขาจะเลี้ยงเล่กันเยอะนะครับเลี้ยงเล่กันเยอะทุกวันนี้ก็เยอะอยู่ มีฟาร์มใหญ่ๆเกิดขึ้นด้วยนะครับแม่มีผู้สวนตลาดศาสตร์เหมือนกันแถวนั้น เอ่อนี่ตัวนี้แม่สาววัยพร้อมผสมหมื่นพันห้าร้อย ตัวนี้เป็น เอ่อออกมั่นเยอะนะออกมั่นเยอะแต่ว่าเป็นเล่มั่นนะครับตัวนี้นะ สีสันหน้าตานี่ออกทางมั่นเป็นเล่มั่นหมื่นพันห้าร้อยสูงเมตรยี่สิบห้า อืมโน่นไฮไลท์ของพี่เขา แม่ราคาเล่เดี๋ยวนี้ ท่านใดชอบเล่เก็บเล่นี่คู่เนี้ย คู่เนี้ยแม่สาวสองตัวเนี่ยนะครับเอ่อราคาพี่เขาเปิดสองหมื่นนะ ตัวนี้เมตรยี่สิบตัวหลังนี่ประมาณเมตรสิบ หุ่นดีทั้งคู่ครับหุ่นดีทั้งคู่อ่าย้อนย้อนแสงหน่อยครับ ย้อนแสงหน่อยนี่ฮะ คู่ละสองหมื่นนะเล่งามๆนะครับเลือดเลือดกำลังน่าเลี้ยงเลยครับ โหเมื่อก่อนมันจะอยู่เท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะเล่เลือดประมาณนี้นะ <laughs> บั้นท้ายนี่กินขาด ตัวนี้น่าจะได้ครับเมตรยี่สิบห้านะตัวหลังก็ประมาณเมตรสิบห้า คู่นี้สองหมื่นราคาเปิดนะครับอ่าเดี๋ยว เนี่ย พวก งัวสเปคตลาดที่งัดก็มีเยอะแยะครับผมแบบนี้ตัวละห้าพันห้า มีสามตัวผู้หนุ่ม ผู้หนุ่มไหมน้อย ไทกี้ไทยกระโดนเนี่ยนะสามตัวตัวละเมตรหนึ่ง หรือว่าหย่อนด้วยนะตัวละห้าพันห้าร้อยบาทแบบนี้พี่เขาขายไปแล้วตัวนี้นะแปดพัน โหเขาเขา แปดพันนี่ เขียงเขา ลงรถปั๊บตะครุบเลยตัวนี้แปดพันนะครับอ่าแบบนี้ก็หย่อนลงมานิดหนึ่งเจ็ดพัน ถูกสุดของพี่เขาคือตัวนี้ ถูกสุดของพี่งัดนี่นี่พี่งัดท่านนี้นะ ห้าพันตัวนี้นะครับราคาเปิดอยู่ตัวนี้เป็นแม่สาวน้อยหน้างามดี ห้าพันบาทนะครับ เจ้าของวัวเซตนี้อยู่บ้านแหนตำบลผาตออำเภอท่างผาครับ อ่าทุกท่านท่านใดหาควายที่ โครงสร้างนะครับโครงสร้างใหญ่นะครับ เทียบกับรั้วดูครับแม่นี้นะ แม่วงเขามีเสน่ห์ด้วยเป็นวงเขาแบบ คาราบาวหน่อยๆเนาะ นี่วงเขาแบบคาราบาวหน่อยๆเอ่อควายห้อยเชียนคู่แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ โอ้แม่นี้ผมว่าน่าจะได้ถึงเมตรสามสิบห้าเอาเทียบกับรั้วดู เป็นควายโครงสร้างใหญ่เลี้ยงลูกก็ผอมหน่อยลูกตัวผู้ลูกน้อยนี่นะครับ ห้อยเชียนเจ้าของท่านเปิดอยู่ หมื่นแปดพันบาท หนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับ อืม งามครับ แต่ว่า เจ้าของขาดน้ำเลี้ยงนิดหนึ่งนะ <laughs> อ่าโอ้โหของใหญ่นะตัวนี้ แบบนี้ก็ของห้อยเชียนครับผมอ่าราคาหย่อนมาพันหนึ่งอันเนี้ยหมื่นเจ็ด อยากงามเหมือนกันนะผู้หนุ่มตัวนี้นะ ได้เมษาเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โหหมื่นสามเอ่อเมษาอันนั้นนะเมษสามสิบห้าได้ครับหมื่นแปดคู่แม่ลูก แม่น่าจะสักสองลูกอะผมว่านะ แต่ผมก็ไม่เซียนเรื่องการนับบักนะครับเอา ถ้าแบบนี้ก็วัวของห้อยเชียนนี่ห้อยเชียนท่านนี้ตัวนี้ก็เท่าไหร่น้อยตัวนี้ หมื่นแปดพันห้าร้อยเจ้ามะขามข้อเดียวหมื่นแปดพันห้าร้อยเอา ห้อยเชียนมีวัวทั้งสายเลี้ยงสายเนื้ออยู่ที่คอกรวมทั้งสายขุนด้วยนะอยู่ที่คอกท่านบ้านป่าลานตำบลปัวอำเภอปัวอีกเพียบเลยนะครับลองโทรหาท่านก่อนครับ พี่เป่งบ้านฝายมูลอำเภอท่างผานี่บอกเราแล้วนะครับตัวนี้ขายไปแล้วนะครับเดินทางไกลนิดหนึ่งวันนี้มีพี่น้องจาก ตำบลเสนียนอำเภอเมืองนะเดินทางไกลเหมือนกันตั้งใจมาซื้อวัวที่นี่ แบบนี้ ป๋าเป่งกำลังจะ คงไม่ใช่แทงดังมั้ง จะทำเขาให้นะครับเอา แม่สาวน้อยแม่นี้ นี่ดินดินนี้เป็น signature ของตลาดนี้แหละครับ อ๋อจะผูกจะผูกรวบขึ้นรถต่อสิครับเนี่ย ตัวนี้ป๋าเป่งท่านขายไปเจ็ดพันบาทนะครับเอา เอาเอาเอา วันนี้ท่านมาเยอะครับเดี๋ยวมีไฮไลท์ตัวหนึ่งด้วยนะเดี๋ยวให้ดูวัวราคาตัวสามพันของป๋าเป่ง นะนอกจากตัวนี้ขายไปเจ็ดพันแล้วนะครับพวกนี้ พวกนี้ก็วัวท่านทั้งหมดนะตัวหกพัน นี่ โอ้ยังกับฝาแฝดเลยสามตัวนี้หกพัน ผู้หนุ่มสองตัวนี้ก็ราคาเดียวกันนะครับตัวหกพันบาท นั่นแหละฮะตัวที่ผมว่าสามพันคือตัวนั้น ผู้หนุ่มน้อยสามพันบาท <laughs> กิน แม่หัวเราะเลย กินหญ้าเก่งแล้วนะทุกท่านนะเห็นไหม อ่ากินหญ้าเก่งแล้วสามพันบาท ราคาให้ต่อ จบกันจริงก็คงจะสักสองพันหน่อยๆครับแบบนี้นะ โอ้ยเนาะยังขาดราคาลูกหมู ราคาเปิด สามพัน กินหญ้าเก่งแล้วผู้หนุ่มด้วยนะผู้หนุ่มด้วยนะครับอ่าพวกหกพันก็มีอีกสามตัว ลองโทรหาป๋าเป่งบ้านฝายมูลอำเภอท่างผาครับ คือพี่เข้ามาซื้อวัว อันนี้ไม่ใช่ทรมานวัวนะครับมันเป็นการ save นะ เพราะว่ารถเราไม่มี ไม่มีกรงข้างนะครับอันนี้ผมให้ดูได้แวบๆเพราะว่า เอ่อทางทาง YouTube เขา พี่ซื้อไปใส่งานเหรอ งานอะไรพี่ งานแก้บนอ๋อพี่เขาจะเอาไปแก้บนครับพี่เขามาจากเสนียนจากบ้านมานี่ก็ โอ้น่าจะได้เจ็ดสิบโลเลยละ เจ็ดสิบโล งานพี่เขาเอาไปแก้บนเนี่ยก็ต้องรวบแข้งรวบขาขาหน้าขาหลังแล้วผูกให้เรียบร้อยเพราะมันไม่มีฝาข้างนี่ก็
ในเมืองบุ
ก็ถือว่า
จะไปมันหลวงไง
อ่าโอ้โหทางไปอำเภอบ้านหลวงไกลเหมือนกันครับไกลเหมือนกันจากนี่ไปนะ ตั้งใจมาหาซื้อวัวไปมาแก้บนอ้าวได้เรียบร้อย อ่ามาดูวัวอุ้ยทวนบ้านฝายมูลอำเภอท่างผานะครับนี่ เอ่อ ตัวละตัวนี้ตัวหนึ่งหมื่นนะครับนี่ราคาเปิดนี้ตัวนี้นะถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะดูแพงหน่อยแล้วแต่ตอนนี้ราคาวัวหนุ่มมันขึ้นมาชนนี้นะครับมันขึ้นมาชนนี้แล้ว ตัวหมื่นตัวนี้ถูกเก้าพัน ตัวเก้าพันนี่แบบนี้ สองตัวนี้ก็ประมาณสักเมตรนะครับประมาณตัวละเมตรอ่า ส่วนตัวงามข้างหลังเนี่ยหมื่นพันนะครับวัวลูกผสมอันนี้ได้เมตรสิบห้า เมตรสิบห้าเมตรยี่สิบหมื่นพัน ตัวนี้หนุ่มไทยก็หมื่นราคาเดียวกันหมื่นพันนะครับสองตัวนี้เป็นลูกผสมกันนี่ราคาหมื่นพันเหมือนกัน ทุกท่าน ลองโทรหาอุ้ยทวนนะครับท่านอยู่บ้านฝายมูลอำเภอท่างผานะครับมีวัวไซส์กลางน้ำแบบนี้ เยอะแยะเลยครับสำหรับอุ้ยทวนนะครับ